ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากะ จะให้น้องว่าเล่นจับปิงปองให้เด้อค่ะเด้อว่างวดนี้งวดวันที่หนึ่งสิงหาสองหาเขาจะจับให้เป็นตัวใดนะคะก่อนจะไปชมงวดใหม่เดี๋ยวนนทิยาจะย้อนหลังให้เบิ่งสามงวดที่ผ่านมานะคะ นะคะสามงวดผ่านมาน้องว่าเล่นจับปิงปองนะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะเขาจับให้คู่ที่หนึ่งเป็นหนึ่งแปด คู่ที่สองเป็นเจ็ดศูนย์นะคะผลปรากฏว่าเลขออกแปดศูนย์เจ็ดบนนะคะ แล้วงวดถัดมาเป็นงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้านะคะเขาจับให้เก้าแปดข้างล่างเป็นหกหนึ่งนะคะเลขออกหกหนึ่งล่างนะคะ แล้วงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกห้างวดที่ผ่านมานี่นะคะเขาจับให้คู่แรกเป็นหนึ่งแปดคู่ที่สองเป็นศูนย์หกนะคะผลปรากฏว่าเลขออกสี่ศูนย์ห้านะคะ สี่ศูนย์ห้าออกบนนะคะ นะคะ แต้มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะศูนย์หกให้ศูนย์หกออกศูนย์ห้าพิษไปแต้มหนึ่งแล้วงวดนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าน้องก็จะจับให้ตัวใดนะคะเข้ากับมาลุ้นนำกันนะคะ ค่ะว่าเป็นการเสียเวลาเข้าไปชมน้องว่าเล่นจับปิงปองในงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกห้านะคะไปชมนำกันเลยค่ะ
กะโคกาบ่
ค่ะนนทิยาจะให้น้องว่าเล่นจับเลขไหนะคะลูกปิงปองอยู่ในนี่นะคะ อยู่ในไหนี่ทุกลูกมียางละสองนะคะเลข อ่าเลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็มีสองโตเลขศูนย์ก็มีสองโตเลขเก้าก็มีสองโตนะคะ ทุกอย่างมีอย่างละสองเท่ากับว่าในนี่มียี่สิบลูกนะคะ เลขหกนะคะ มียี่สิบลูกนะคะอยู่ในไหนี่นะคะนะคะ มียี่สิบลูกจะให้น้องว่าเล่นจับให้นนทิยาจะขอปูให้นะคะบอบอขอหลายนะคะขอสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ นะคะ น้องว่าเล่นจับปิงปองให้ เอฟ ซี เด้อลูกเด้อเดี๋ยวแม่ขอปูกันนะลูกเนาะ เอ่อปูเจ้าที่เจ้าทางนะคะ
นี่แหละกาเป็นบัง
ขันนนทิยาให้ขอให้น้องว่าเล่นจับลูกปิงปองให้ เอฟ ซี ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกห้า บ่ขอหลายเด้อค่ะปูขอเอาแค่สองตัวบนก็ได้สองตัวล่างก็ดีนะคะขอสองตัวแล้วตะปูจะเมตตานะคะงวดที่ผ่านมานี่น้องว่าเล่นจับให้หนึ่งแปดกับศูนย์หก บ่เข่านะปูเนาะเลขออกศูนย์ห้านะคะก็แต้มหนึ่งงวดนี้เอาตรงๆนะปูเด้ออย่าให้เคลื่อนนะคะขอแค่สองตัวบนก็ได้สองตัวล่างก็ดีนะคะแล้วตะปูจะเมตตานะคะ นะคะลูกปิงปองก็อยู่ในนี่นะคะน้องว่าเล่นกินขนมอยู่นะคะ นะคะน้องว่าเล่นจับปิงปองให้ เอฟ ซี ลูกเด้อจับจับซ่าๆนะลูกนะอ่ะแม่ค้นก่อนอ่ะค้นนะ อ่ะน้ำแดงน้ำแดงกับนี้นะคะอ่ะทีละลูกนะลูกนะ อ้าวลูกที่หนึ่งแล้วนะคะ อ่าลูกที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่งคือเลขสองนะคะน่ะน้องนิยาจะเลี้ยงไว้ตรงนี้น้องวาเลนอย่าฝ่าได้อลูกเด้อ อ่าเลขสองนะคะ นะคะเลขสองนะคะเด้อลูกที่หนึ่งอ่าเลี้ยงไว้ตรงนี้นะคะ ลูกที่สองนะคะ เอาแค่สองตัวบนสองตัวล่างนะคะปู อ่าลูกที่สองลูก ลักษณะการจับของน้องวาเลนเขาจะก้มดูนะคะ เหมือนกับเขารู้ว่าตัวใดจะใช่หรือไม่ใช่นะคะอ่าเลขที่สองคือเลขหนึ่งนะคะนะคะ เลขหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เป็นเป็นหนึ่งไทยนะคะ ฝั่งนี้เป็นหนึ่งอาราบิกนะนนทิยาจะเลี้ยงไว้นะคะ นะคะเลขสองก็เลขหนึ่งเลี้ยงไว้ตรงนี้นะคะเด้ออ่ะ จับให้คู่บนแล้วเอาคู่ล่างลูกแล้ว นะคะเขาจะก้มหาของเขาสินะคะ อ่ะ เป็นเลขศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเลขศูนย์นะคะอ่ะน้องนิยาจะเลี้ยงไว้ตรงนี้นนเอ่อวาเลนอย่าเปล่าเด้อลูกเด้อ นะคะเลี้ยงไว้ตรงนี้นะคะเลขศูนย์ อ่ะลูกสุดท้ายลูกลูกสุดท้าย ลูกที่สองนะคะอ่ะอ่ะอ่ะเอาละอย่าค้นก่อนค้นก่อนอ่ะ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 เลยเอาเลย มาเลยอ้าว ให้เลขเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ครบแล้วนะคะครบแล้วนะคะให้เลขเจ็ดนะคะน้ำแดงนะคะเนี่ยน้องวาเลนกินน้ำแดงอ่ะ จับเสร็จแล้วตั้มน้ำแดงเลยนะคะ นะคะ คู่ที่หนึ่งให้สองหนึ่งนะคะคู่ที่สองเนี่ยให้ศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วนนทิยาจะเลี้ยง เลี้ยงไว้แล้วจะเขียนใส่กระดาษให้นะคะจะสามารถแคปหน้าจอได้แล้วก็จะเขียนใส่กระดาษให้ซูมได้นะคะ นะคะ
มันนี่อยากกินอะไรเนี่ย เนี่ย
นะคะคู่แรกเป็นสองหนึ่งคู่ที่สองเป็นศูนย์เจ็ดนะคะ นะคะในนนทิยาจะเขียนใส่กระดาษให้นะคะ จะได้รู้ว่าเป็นงวดที่เท่าใดนะคะ เป็นสองหนึ่งถ้าเลี่ยงตรงๆอาจจะเป็นสองศูนย์นะคะ ถ้าเลี่ยงตรงด้านนี้ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดนะคะ ถ้าเลี่ยงตามคู่ที่เขาจับให้นะคะคู่แรกเป็นสองหนึ่งคู่ที่สองเป็นศูนย์เจ็ดนะคะ นนทิยาก็จะเขียนใส่กระดาษไว้ให้นะคะสามารถแคปหน้าจอได้นะคะ นะคะ เป็นสองหนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็น แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ยากกับบ่รู้เด้อค่ะเด้อว่าเลขสิออกตัวใดนะคะน้องว่าเล่นเขาจับให้ สองหนึ่งกับศูนย์เจ็ดในงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกห้าเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะออกบ่ออกใช่บ่ใช่เฮาค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะ แล้วจะถามน้องเขาอีก น้องว่าเล่น นางกินขนมเนี่ยนะคะ ลูกอเลน ให้ เอฟ ซี โชคดีเด้อลูกเด้องวดนี้ งวดที่ผ่านมานี่ให้ศูนย์หกออกศูนย์ห้า บ่ได้กินนมเลยเอางวดนี้โชคดีบ่ลูก เอาเอาว่าดังๆโชคดีไหมครับ
โชคดีครับ
โชคดีครับ โชคดีครับ ให้ เอฟ ซี ถูกได้อลูกเด้อ ได้ใช้ย่อบ่ <laughs> จะมากอดแม่ <laughs> เขาจะมากอดนะคะเอา เอาโชคดีครับก่อนลูกเอาเอาเอาเงยหน้าขึ้นเด้อ
เอาเลยครับ
เอาพูดดังๆก่อนโชคดีครับก่อน โชคดีครับ น้ำแดงไป ก็จะมาเรียนกอดแม่เฮ็ดหยัง กอดแม่เฮ็ดหยัง ให้เด้อนั่งลงนั่งลงนั่งลง มากินน้ำแดงก่อน ให้ เอฟ ซี โชคดีนะโชคดีครับก่อน
เลยครับ
นะคะเขาก็ว่าโชคดีครับแล้วนะคะ นะคะก็สรุปนะคะน้องว่าเล่นจับปิงปองให้ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกห้านะคะ ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเขาจับให้คู่ที่หนึ่งคือสองหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดก็คล้ายๆกันนะคะคู่ที่สองเป็นศูนย์เจ็ดนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะ เราก็ค่อยมาติดตามน้ำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะงวดที่ผ่านมาหายหนึ่งแปดกับศูนย์หกเลขออกศูนย์ห้านะคะออกสี่ศูนย์ห้าข้างบนข้างล่างออกห้าสามนะคะ งวดนี้ใช่ไม่ใช่เราค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะ นะคะ มาเล่นได้ใช่ย่อบ่ลูก
ใช่อยู่
ได้ใช่ย่อบ่
ใช่อยู่
ออกแท้บ่
โอเค
ออกแท้ล่างข้างบน
โอเค
ออกแท้มันบ่ พี่หันมาดูหันมาหันมา อ่ะหันมายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เรียมเหมียว
<laughs> ยิ้มให้พี่เนี่ย
เป็นผู้ชายไหม
อ๋อยิ้มยังเป็นผู้ชายไหม <laughs> เล่นกินน้ำแดงแล้วนะคะ นะคะในคลิปนี้เลขน้องว่าเล่นจับปิงปองนะคะนนทิยากับสิสรุปให้มีเลขสองหนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะคะ นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ นะคะเป็น
ที่ฟองอะไร
เลขน้องว่าเล่นจับปิงปองในงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกห้านะคะ
ว่า ที่หนอง
สองหนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะคะก็ไปกลับบนล่างนะคะเด้อเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขอยุติเลข น้องว่าเล่นจับปิงปองในงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกห้านะคะไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ
ไอ้นี่นั่น
สองหนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะคะ
ไม่เป็นที่กันแท้
คู่แรกเป็นสองหนึ่งคู่ที่สองเป็นศูนย์เจ็ดนะคะ
เขาบังไง
อุ้ย
หนูหนูหักแบบก่อนนะ
เออหนูกอดแม่หนูฮักแม่นั่นละให้แม่โชคดีเด้อให้ เอฟ ซี โชคดีเด้อลูกเด้อ